บอลเชิญยิ้มตอบชัดทำไมยุให้โชคเลิกกับเมีย กลายเป็นมหากาพย์ครั้งใหญ่ระหว่างบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ที่มีประเด็นเรื่องงาน งดรับงาน และถึงขั้นยกเลิกคิวงานคู่ทั้งหมด 50 งาน แต่เหมือนว่าเรื่องราวจะไม่มีแค่บอลและโชค เมื่อล่าสุดวันที่ 3 สิงหาคม ทางด้านภรรยาของโชคนัทก็มาร่วมรายการโหนกระแส เคลียร์ประเด็นทั้งหมดด้วย แต่มีช่วงหนึ่งที่นัทถามบอลกลางรายการว่าจริงไหมคะ ที่พี่พูดว่าพี่จะไม่มีวันดีกับเองได้จนกว่าเองจะเลิกกับเมีย เมียมึงมันคนไม่ดีจริงไหมคะ บอลตอบว่าถูก นัทถามต่อว่าพี่มีเจตนาให้หนูเลิกกันทำไม ในเมื่อหนูจดทะเบียนสมรสมีลูกด้วย แล้วมียุให้หนูเลิกกันเพราะอะไรคะ บอลตอบชัดๆเลยว่า เพราะตอนนี้คุณทำกับผมไปนินทาเพราะคุณร้ายมาก นัทก็ถามว่าเหรอคะ หนูร้ายเหรอคะ นอกจากนี้โชคก็ยอมรับว่าเดินตามเมีย อันนี้จริง เพราะผมให้เกียรติเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ